เอาปั๊บปั๊บปั๊บดูลูก เอาปั๊บปั๊บ เอาปั๊บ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  น้องคุณค่ากับน้องใบปอนอนมีความสุข ขาขึ้นห้าง เฮ็ดขาปั๊บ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 เลย มื้อนี้มีความสุขหลาย มานาก็มีความสุข ไปเก็บใบอ้อยหัวตะมา ไปเก็บใบอ้อยหัวตะมาเด้อ แม่โบเอ้ย แม่พรเอ้ย พี่กับน้องไปเก็บใบอ้อยหัวตะมา มาให้อีโบกิน มาให้โชคกินนั่นล่ะ น้องคุณค่าเลยนอนอยู่ผู้เดียวเด้ตอนเนี้ย น้องคุณค่านอนอยู่ผู้เดียว เอาขาขึ้นเฮ็ดปั๊บปั๊บ เฮ็ดแฮมมาพร้อม เฮ็ดแฮมมาอยู่ผู้เดียวเลย วันนี้น้องใบปอก็สิไปนอนนำเด้บัดเนี้ย นั่น นั่น น้องใบปอไปแล้ว น้องใบปอก็เฮ็ดแฮมมาคือกัน ขาขึ้นห้าง ปั๊บปั๊บปั๊บ ดูปั๊บปั๊บ อ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ แฮมมา มานาซุมื้อล่ะ นั่นล่ะ มันมานาซุมื้อ สองคนมานาซุมื้อเลย มื้อนี้เป็นโหบอุ่นๆ อยู่ อากาศก็บ่ฮ้อนหนาวปานใด จักหน่อยล่ะมันสิหนาว อากาศเย็น ตอนนี้บ่หนาว อยากมืดจักหน่อย มันถืกย้อนแสงเนาะ น้องใบปอก็ออกกำลังกาย น้องคุณค่าก็